สวัสดีครับผม ในคลิปนี้ก็อยู่บน Discord บนคอมนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเซฟเจ้ารูปโปรไฟล์นะครับตรงนี้นะครับ ลงเครื่องเรากันครับผมเผื่อไปเจอรูปโปรไฟล์ที่ชอบนะฮะวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเจ้า Discord ของเพื่อนๆขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเซฟเก็บไว้นะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างผมจะไปที่ Discord ของคนนี้นะครับ ให้เราจิ้มลงไป 1 ที มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเขาได้เลยครับผมตรงนี้นะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่คีย์บอร์ดของเพื่อนๆนะครับ กดที่ปุ่ม Ctrl Shift แล้วก็ I นะครับ พร้อมกันครับผม ชึบ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ที่เป็นตัวหนังสือเยอะๆแบบตรงนี้นะครับ ของบางคนเนี่ยมันจะขึ้นประมาณแถบด้านขวาตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับให้เราสังเกตตรงปุ่มนี้นะครับ ที่ผมมาร์คสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้นะครับ ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมและมีลูกศรชี้นะครับ ให้จิ้มลงไป1ที ชึบ แล้วก็เอาเมาส์นะครับ ไปชี้ตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ให้กรอบสีเหลืองๆมันขึ้นรอบรูปโปรไฟล์แบบนี้นะครับ ให้คลิกไปได้เลย ชึบ แล้วก็กลับมาดูที่ทางตัวโค้ดทางด้านขวาตรงนี้เลยครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตดูมันจะมีตัวสามเหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้ให้เราขยายออกมานะครับ ชึบ ให้กดขยายไปเรื่อยๆครับผม ขยายไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงคำว่า img แบบนี้นะครับ มันจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเอาเมาส์ไปชี้ที่ลิงก์นั้นได้เลยครับผม แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กดไปที่ copy link address ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็ไปเปิดตัวเข้าเว็บขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Firefox หรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็เพจเจ้าลิงก์เมื่อกี้ลงไปบนช่องบนนี้ได้เลยครับผมและให้เราเลื่อนไปที่ทางด้านหลังสุดนะครับ มันจะมีตัวเลข 128 ตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยน 128 นะครับ เป็น 1024 นะครับผม เพื่อให้ได้ขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดของใครเนี่ยเป็น WebP อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครเป็น WebP นะ ให้เปลี่ยนเป็น PNG ครับผม เราจะได้เซฟรูปไปใช้ที่อื่นได้นะครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยกด Enter ลงไปได้เลย แล้วมันก็จะขึ้นรูปภาพโปรไฟล์มานะครับ ให้คลิกขวาที่รูปนั้นนะครับ แล้วก็กดไปที่ Save Image ตรงนี้ 1 ที จากนั้นนะครับก็ตั้งชื่อรูปได้เลย ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งชื่อว่า Discord 1 นะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม Save นะเพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้รูปโปรไฟล์ที่เราต้องการลงมาบนเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็เมื่อกลับมาบน Discord นะครับ เราก็กดกากบาทมุมขวามือตรงนี้ปิดไปได้เลย แล้วก็ไปใช้งาน Discord ได้ตามเดิมเลยครับ โอเค ลองนำไปทำดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ